สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่มหากาพย์สามก๊กค่ะ
ครับผม
จากตอนที่แล้วที่โจโฉนี่คือคุมอำนาจทางเหนือไว้หมดแล้ว แต่ทางฝั่งเล่าปี่ ผู้นำที่ใครๆก็ว่าดีมีคุณธรรม กลับยังไม่มีทั้งแผ่นดินจะยืน แล้วก็ยังขาดคนที่จะมาช่วยวางแผนพลิกสถานการณ์ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เพราะเล่าปี่ได้ยินชื่อเสียงของมังกรหลับ จูกัดเหลียง หรือที่เราคุ้นกันในชื่อขงเบ้งนะครับ
อ๋อขงเบ้งนี่เอง
ครับ การมาของขงเบ้งนี่ไม่ใช่แค่มาช่วยนะครับ แต่คือมาเพื่อวางแผนเปลี่ยนหมากทั้งกระดานเลย จนนำไปสู่ศึกสำคัญมาก ๆ ที่สมรภูมิผาแดง
ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา วันนี้เราจะมาตามติดเส้นทางของขงเบ้งกัน ตั้งแต่การปรากฏตัวครั้งแรกเลย แล้วก็ไปดูแผนการอันแยบยลของเขาที่มันพลิกชะตาของเล่าปี่จริง ๆ จนถึงผลกระทบที่แบบสะเทือนไปทั้งแผ่นดินเลยนะคะ
และมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือเป็นการเจอกันของผู้นำที่มีอุดมการณ์สูงส่งอย่างเล่าปี่ ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักเลยนะ เพื่อให้ได้ยอดกุนซืออย่างขงเบ้งมาช่วย
แล้วก็เป็นการปะทะกันของแนวคิดต่างๆ ด้วยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องคุณธรรม กลยุทธ์ ความซื่อสัตย์เล่ห์เหลี่ยม ปัญญาที่ต้องเอาชนะกำลัง
ใช่เลยครับ มันมีครบทุกมิติเลย งั้นเราเริ่มกันที่ตำนานที่ทุกคนต้องเคยได้ยิน สามครั้งเยือนกระท่อมหญ้าเลยดีไหมคะ จุดเริ่มต้นที่แบบเล่าปี่ต้องแสดงความตั้งใจสุดๆเลย
ได้เลยค่ะ คือหลังจากซีซีซึ่งเป็นกุนซือคนก่อนของเล่าปี่เนี่ยจำใจต้องไปอยู่กับโจโฉ เขาก็แนะนำขงเบ้งไว้ เล่าปี่ก็ไม่รอช้าค่ะ พากวนอูเตียวหุยเดินทางไปที่เขาโง่ลังกังเลย
ครั้งแรกไปก็ไม่เจอตัวใช่ไหมคะ
ไม่เจอค่ะ พบแต่ความว่างเปล่า เล่าปี่ก็เลยฝากจดหมายไว้ แสดงความนอบน้อมมากๆ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่เริ่มเห็นความต่างและกวนอูกับเตียวหุยนี่เริ่มแบบหงุดหงิดนิดๆแล้ว
อารมณ์แบบเสียเวลามาตามหาคนธรรมดาทำไมอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ มาก
แล้วครั้งที่สองล่ะคะ ยากกว่าเดิมไหม
ยากกว่าเดิมครับ คราวนี้ไปตอนหน้าหนาวเลย ลมแรงหิมะตก ไปถึงก็ยังไม่เจอขงเบ้งอีก เจอแต่น้องชายเขา
โห แต่เล่าปี่ก็ยังไม่ถอยนะคะ
ไม่ถอยครับ ยังคงอดทนเขียนจดหมายแสดงความจริงใจยิ่งกว่าเดิมอีก คือการกระทำของเล่าปี่เนี่ย มันไม่ใช่แค่แสดงความอดทนส่วนตัวนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณทางการเมืองด้วย
ส่งสัญญาณยังไงคะ
คือเขากำลังแสดงให้เห็นว่า เขาให้เกียรติปัญญาชนมาก ให้ความสำคัญเหนือกว่าขุนศึกทั่วไป ซึ่งมันต่างจากวิถีของโจโฉหรือแม้แต่ซุนกวนนะครับ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่ เปี่ยมคุณธรรม และต้องการปัญญาจริง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการสร้างแบรนด์ให้ตัวเองไปในตัว
ๆ ใช่ครับ แล้วมันก็ได้ผลในที่สุด
จนมาถึงครั้งที่ 3 อันนี้คือตัดสินแล้วนะคะ
ครับ ครั้งที่ 3 นี่คือหลังเทศกาลวสันต์หรือฤดูใบไม้ผลินั่นแหละครับ เล่าปี่ยืนกรานจะไปให้ได้ แม้ว่ากวนอูเตียวหุยจะไม่พอใจมากๆแล้วก็ตาม
คราวนี้เจอตัวแล้วใช่ไหมคะ
เจอครับ แต่ไปถึงเจอขงเบ้งกำลังนอนหลับอยู่
อ้าว แล้วทำไงล่ะคะ ปลุกเลยไหม
ไม่ครับเล่าปี่กับสั่งให้ทุกคนรอเงียบๆห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด รอจนกว่าขงเบ้งจะตื่นเอง ซึ่งเตียวหุยนี่คือโกรธจัดเลยนะครับ แบบว่าแทบจะเผากระท่อมทิ้งแล้ว
โห ใจเย็นมากๆอะค่ะ เล่าปี่
ครับ การรอคอยอย่างสงบนิ่งนี่แหละครับ คือการแสดงความเคารพขั้นสูงสุด เป็นบทพิสูจน์สุดท้ายเลย พอขงเบ้งตื่นขึ้นมา ทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็ประทับใจในความจริงใจ ความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาของเล่าปี่ เลยยอมพบด้วย
ในที่สุดก็ได้พบกันนะคะ การเยือน3ครั้ง หรือซานกู้เหมาหลู่ซานกู้เหมาหลู่นี่มีความหมายลึกซึ้งจริงๆ
ใช่ครับ มันคือการพิสูจน์คุณค่าของทั้งสองฝ่ายเลย เล่าปี่พิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับปัญญาของขงเบ้ง ขงเบ้งเองก็พิสูจน์ว่าเล่าปี่มีคุณธรรมพอที่เขาจะยอมติดตามรับใช้
และในการพบกันครั้งสำคัญในกระท่อมหญ้าแห่งนั้นเอง ที่แผนการอันยิ่งใหญ่ได้ถือกำเนิดขึ้น แผนหลงจงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แผนหลงจงคือพิมพ์เขียวที่จะเปลี่ยนชะตาของเล่าปี่ จากขุนศึกพเนจร ให้กลายเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรได้เลย
เนื้อหาของแผนนี้เป็นยังไงคะ
ขงเบ้งวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนั้นได้เฉียบขาดมากครับ เขาบอกว่า 1. โจโฉทางเหนือน่ะแข็งแกร่งเกินไป มีทั้งกองทัพใหญ่ แล้วก็อ้างราชโองการฮ่องเต้ได้ด้วย ไม่ควรไปปะทะตรงๆ
แล้วทางตะวันออกล่ะคะ ฝั่งซุนกวน
ทางซุนกวนเนี่ยตระกูลซุนครองกังตั๋งมา3รุ่นแล้ว ฐานมั่นคง มีแม่น้ำยังซีเป็นปราการธรรมชาติ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคนในพื้นที่ด้วย ตรงนี้ขงเบ้งบอกว่าควรผูกมิตรเอาไว้ครับ เป็นพันธมิตรกัน
ต้านเหนือ ผูกตะวันออก แล้วเล่าปี่จะไปตั้งหลักที่ไหนล่ะคะทีนี้
ขงเบ้งชี้ไปที่2จุดยุทธศาสตร์สำคัญครับ 1 คือเกงจิ๋วซึ่งตอนนั้นเล่าเปียวปกครองอยู่ แต่ก็ ค่อนข้างอ่อนแอ ขงเบ้งมองว่าเกงจิ๋วเนี่ยเป็นเหมือนของขวัญจากสวรรค์เลยนะ เป็นฐานที่มั่นก็ได้ เป็นเส้นทางบุกขึ้นเหนือก็ได้ด้วย
แล้วอีกจุดหนึ่งคือ
อีกจุดคือ เสฉวน หรือเอ็กจิ๋วครับ ดินแดนนี้อุดมสมบูรณ์มาก เขาเรียกว่าแคว้นสวรรค์เลย มีภูเขาสูงเป็นปราการธรรมชาติ ปกครองโดยเล่าเจี้ยง ซึ่งก็ ไม่ค่อยมีความสามารถเท่าไหร่ ตรงนี้เหมาะเป็นแหล่งสะสมกำลังในระยะยาว
โหมองการไกลมากค่ะ คือยึดเกงจิ๋วอับเสฉวนให้ได้ก่อน แล้วก็จับมือกับซุนกวนก็จะเกิดเป็นสภาวะสามขั้วอำนาจ คานกันไว้ รอจังหวะเหมาะๆค่อยตีขึ้นเหนือฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น
ใช่ครับ เป็นภาพใหญ่ที่ชัดเจนมาก แต่แผนนี้มันก็มีจุดอ่อนร้ายแรงซ่อนอยู่นะครับ
จุดอ่อนเหรอคะ คืออะไรเอ่ย
คือแผนทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการควบคุมเกงจิ๋วและการเป็นมิตรกับงอกกหรือซุนกวนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือเกงจิ๋วเนี่ยมันก็สำคัญต่อความปลอดภัยของงอกกเหมือนกัน แถมยังเป็นที่ที่ซุนเกียนพ่อของซุนกวนสิ้นชีพในสนามรบด้วย
อ้าว อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ขัดแย้งกันเองนะสิคะ
ถูกต้องครับ ความขัดแย้งเรื่องเก่งจิ๋วนี่แหละครับ คือระเบิดเวลาของพันธมิตรซุนเล่าเลย แล้วแผนนี้มันก็ยังผลักดันให้เล่าปี่ต้องรีบขยายอำนาจ อาจจะเกินกำลังไปหน่อย แล้วก็วางภาระหนักไว้ที่กวนอูในอนาคตด้วยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นความสำเร็จที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่กว่าเดิมในอนาคตได้เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ขงเบ้งก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนของเล่าปี่ยอมรับก่อนใช่ไหมคะ โดยเฉพาะพวกขุนพลเก่า
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะกวนอูเตียวหุยเนี่ย ตอนแรกยังไม่ค่อยเชื่อมือบัณฑิตหนุ่มคนนี้เท่าไหร่ มองว่ามีแต่ความรู้แต่ไม่มีประสบการณ์รบจริง
ๆ แล้วโอกาสพิสูจน์ตัวเองก็มาถึงเร็วเลยนะคะ ตอนเผาทุ่งพกบ่อง
ครับผม พอดีกับที่โจโฉส่งแฮหัวตุ้นนำทัพเป็นแสนมาโจมตีพอดีเลย นี่คือเวทีแจ้งเกิดของขงเบ้งเลยครับ เขาเลยขอยืมกระบี่อาญาสิทธิ์กับตราประจำตำแหน่งจากเล่าปี่ เพื่อจะได้มีอำนาจสั่งการเด็ดขาด
แล้วขงเบ้งวางแผนรบยังไงคะ ใช้กลยุทธ์อะไร
เขาใช้ประโยชน์จากนิสัยหยิ่งผยองของแฮหัวตุ้นครับ คือรู้ว่าแฮหัวตุ้นเนี่ยประมาทแน่ๆ ก็เลยวางแผนลวง
ลวงยังไงคะ
ให้จูล่วงกับเล่าปี่เองเลยนะครับ แกล้งทำเป็นรบแพ้ แล้วล่อให้ทัพใหญ่ของแฮหัวตุ้น ไล่ตามเข้ามาในทุ่งพกบ่อง ซึ่งเป็นช่องเขาแคบๆอะนะครับ
เออ เหมือนกับดักเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ให้กวนอูกับเตียวหุยนำทหารไปซุ่มรออยู่สองข้างทาง รอสัญญาณไฟ แล้วก็ให้กวนเป๋งกับเล่าฮอง เตรียมจุดไฟเผาในหุบเขาตรงนั้นเลย
เป็นแผนล่อเสือเข้าถ้ำจริง ๆ ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ แฮหัวตุ้นติดกับไหม
ติดกับเต็มๆเลยครับ พอทัพใหญ่เข้ามาในช่องเขาแคบๆแล้ว ไฟก็ถูกจุดขึ้นมา บวกกับโดนกองซุ่มของกวนอูเตียวหุยโจมตีขนาบข้างอีก ทัพแห่หัวตุ้นนี่คือแตกพ่ายยับเยินเลยครับ เสียหายหนักมาก
โอ้โห เป็นชัยชนะที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
ครับ ชัยชนะครั้งนี้เลยครับ ที่ทำให้ขุนพลเก่าๆทั้งหมดเนี่ยยอมรับในสติปัญญาและความสามารถของขงเบ้งอย่างหมดใจเลย ความกังขาที่มีตอนแรกนี่คือมอดไหม้ไปกับไฟที่พกบ่องเลย
แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ครับ คือตามบันทึกประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ย บางทีชัยชนะครั้งนี้อาจจะเป็นผลงานของเล่าปี่เองนะครับ ไม่ใช่ขงเบ้ง
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่นิยายเรื่องสามก๊กเนี่ยเขาปรับเรื่องให้เครดิตกับขงเบ้งไป เพื่อจะ ตอกย้ำความสำคัญของขงเบ้ง แล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับการบัญชาการของเขาตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ เป็นการปรับเพื่อเน้นบทบาทตัวละครสำคัญนั่นเองนะคะ แต่สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เล่าเปียวก็ตาย แล้วเล่าจ่องลูกชาย ก็ดันยอมแพ้โจโถ ยกเมืองเกงจิ๋วให้เฉยเลย
ใช่ครับ งานเข้าเล่าปี่อีกแล้ว ต้องหนีตายอีกครั้ง ซึ่งการหนีครั้งนี้แหละครับ ที่นำไปสู่เหตุการณ์สะเทือนใจ แล้วก็วีรกรรมที่สะพานเปียงปัน
จุดที่น่าทึ่งมากคือ มีราษฎรเป็นแสนๆคนเลยนะคะ ที่ยอมทิ้งบ้าน ทิ้งทุกอย่าง เพื่อติดตามเล่าปี่ไปด้วย ทั้งๆที่รู้ว่าหนีทัพโจโฉนี่มันอันตรายสุดๆ
นี่คือพลังของคุณธรรมของเล่าปี่ที่แท้จริงครับ คนยอมเสี่ยงตายไปกับผู้นำที่เมตตา ดีกว่าอยู่ใต้การปกครองของคนที่ อาจจะดูโหดเหี้ยมในสายตาพวกเขา อย่างโจโฉ แล้วเล่าปี่เองก็ตัดสินใจครั้งสำคัญด้วย
คือการไม่ยอมทิ้งประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาปฏิเสธที่จะทิ้งประชาชนไป แม้ว่าการมีคนเยอะๆเนี่ยจะทำให้หนีได้ช้าลงมาก แล้วก็เสี่ยงต่อการถูกตามทันด้วย คือในทางยุทธวิธีแล้วเนี่ยถือว่าพลาดมากนะครับ แต่ในทางศีลธรรมแล้วเนี่ย
เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ผู้นำเปี่ยมเมตตาของเขาให้ชัดเจนขึ้นไปอีก
แล้วก็มาถึงฉากคลาสสิกที่ทุกคนจำได้ เตียวหุยยืนขวางทัพโจโฉคนเดียวบนสะพานเตียงปัน
โอ้โห ฉากนั้นคือสุดยอดครับ เตียวหุยยืนอยู่คนเดียวบนสะพาน ถือง่าว ตวาดเสียงดังลั่นเลย ข้าคือเตียวเอ็กเต็กแห่งเอียน ผู้ใดกล้าเข้ามาสู้กับข้าจนตัวตาย
แค่เสียงก็คงน่ากลัวแล้วนะคะ
ครับ ความดุดันบวกกับมีกลอุบายเสริมด้วยนะ คือให้ทหารไม่กี่คนผูกกิ่งไม้กับหางม้า แล้ววิ่งวนไปวนมาในป่าข้างๆ ให้เกิดฝุ่นตลบเหมือนมีกองทัพซุ่มอยู่เยอะ
อ๋อ หลอกตาด้วย
ๆ ใช่ครับ ทัพโจโฉที่ตามมา พอเห็นเตียวหุยยืนทะมึนอยู่ แล้วเห็นฝุ่นตลบอีก ก็เลย ชะงักไม่กล้าบุกเข้ามาทันที ว่ากันว่าแฮหัวเจียนายทหารคนหนึ่งของโจโฉนี่คือตกใจกลัวจนหัวใจวายตายคาที่เลยนะครับ
เอ้ย เตียวหุยนี่สื่อเวลาให้เล่าปี่หนีไปได้เยอะเลยนะคะ
ครับ แต่ในความโกลาหลนั้นเอง เล่าปี่ก็พลัดพรากจากครอบครัว ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกชายทารก อาเต๋าหรือเล่าเซียนนะครับ
ซึ่งนำไปสู่อีกหนึ่งวีรกรรมสำคัญของจูล่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จูล่งเนี่ยคือสุดยอดขุนพลภักดีเลย พอรู้ว่านายพลัดพรากจากครอบครัว เขาก็บุกเดี่ยวกลับเข้าไปในวงล้อมของทหารโจโฉเป็นหมื่นๆคนเลยนะ เพื่อตามหาครอบครัวเล่าปี่
เสี่ยงมากเลยนะคะนั่น
เสี่ยงสุดๆครับ ตอนนั้นมีคนไปบอกเล่าปี่ว่าเห็นจูล่งวิ่งไปทางทัพโจโฉ อาจจะทรยศไปเข้ากับโจโฉแล้วก็ได้ แต่เล่าปี่ตอบกลับไปอย่างมั่นใจเลยว่า จูล่งไม่มีวันทอดทิ้งข้า
แสดงว่าเชื่อใจกันมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วจูล่งก็ทำได้จริง ๆ เขาไปพบมิฮูหยินภรรยาคนหนึ่งของเล่าปี่ที่บาดเจ็บหนัก แล้วนางรู้ว่าตัวเองหนีไม่รอดแน่ เลยฝากอาเต๋าลูกชายทารกไว้กับจูล่ง แล้วก็ กระโดดบ่อน้ำฆ่าตัวตายไปเพื่อไม่ให้เป็นภาระ
โหเศร้าจังเลยค่ะ
ครับ จูล่งก็เลยต้องเอาอาเต้าผูกติดไว้กับอกเสื้อเกราะ แล้วก็ควบม้าฝ่ากองทัพนับหมื่นกลับออกมาจนได้ สุดยอดมากจริงๆ
แล้วก็มีฉากที่เล่าปี่ขว้างอาเตาทิ้งด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ฉากนั้นนักประวัติศาสตร์หลายคนมองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งเติมขึ้นมานะครับในนิยาย เพื่อจะ ขับเน้นว่าเล่าปี่ให้ความสำคัญกับขุนพลอย่างจูลงมากแค่ไหน ถึงกับพูดว่าเกือบต้องเสียยอดขุนพลไปเพราะทารกคนเดียวอะไรทำนองนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือแม้ว่าศึกที่เตียงปานนี่ในทางทหารแล้วเล่าปี่จะแพ้ แต่ในทางตำนานแล้วนี่คือ
คือชัยชนะทางศีลธรรมและภาพลักษณ์อย่างมหาศาลเลยครับ ทั้งความเมตตาของเล่าปี่ ความกล้าหาญสุดขีดของเตียวหุย และความภักดีที่เหนือคำบรรยายของจูลงสามอย่างนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็เป็นตำนานที่ช่วยสร้างความชอบธรรมให้กับอาณาจักรจกก๊กของเล่าปี่ ในเวลาต่อมาได้อย่างมากเลย
หลังจากหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิด คราวนี้เล่าปี่ก็รู้แล้วว่าลำพังตัวเองคงต้านโจโฉไม่ไหวแน่ๆ ต้องการพันธมิตรอย่างเร่งด่วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สถานการณ์บีบคั้นมาก ขงเบ้งเลยอาสาเป็นทูตเดินทางไปกังตั๋งเพื่อเจรจากับซุนกวน ขอเป็นพันธมิตรกันต่อต้านโจโฉ
การเดินทางไปครั้งนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องไปเผชิญหน้ากับเหล่าที่ปรึกษาบัณฑิตเก่งๆของฝั่งง่อก๊กที่เรียกว่าเป็นสงครามน้ำลายเลย
ถูกต้องครับ ไปถึงนี่คือเจอรับน้องเลย พวกบัณฑิตง่อก๊กนำโดยเตียเจียวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่อยากจะรบกับโจโฉครับ เพราะเห็นว่าโจโฉมีทัพใหญ่เป็นล้าน ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ถึงแต่ก็เยอะมาก อยากให้ซุนกวนยอมจำนนมากกว่า
แล้วพวกเขาก็พยายามใช้คารมกดดันขงเบ้ง
ใช่ครับ พยายามพูดจาดูถูกทำให้ขงเบ้งอับอาย ถามเรื่องที่เล่าปี่แพ้มาตลอด แต่ขงเบ้งนี่คือเตรียมตัวมาดีมากครับ โต้กลับด้วยตรรกะ อ้างอิงประวัติศาสตร์ แล้วก็วาทศิลป์ที่เฉียบคมสุดๆ
เขาโต้ตอบประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ก็อย่างเช่น พอโดนถามเรื่องเล่าปี่แพ้บ่อย ขงเบ้งก็ตอบว่า นั่นไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการถอยทางยุทธศาสตร์ที่เกิดจากคุณธรรม คือเพราะไม่ยอมทิ้งประชาชนเลยต้องถอย พอโดนเย้ยว่ากลัวทัพโจโฉเหรอ ขงเบ้งก็บอกว่าทัพโจโฉก็แค่ฝูงมดเท่านั้นเองไม่น่ากลัวอะไร แล้วก็ ตำหนิพวกที่คิดว่าราชวงศ์ฮั่นหมดบุญแล้วว่าเป็นพวกอกตัญญู
โห ตอกกลักได้เจ็บแสบมากค่ะ
ครับ เถียงกันดุเดือดมาก แต่สุดท้ายพวกบัณฑิตฝ่ายที่อยากยอมจำนนก็เถียงสู้ไม่ได้ ต้องเงียบไป นี่คือการแสดงพลังของปัญญาและวาทศิลป์ของขงเบ้งเลยครับ ที่เรียกว่าเซอร์จั่นฉุนหรู หรือสงครามน้ำลายปะทะบัณฑิตนั่นแหละครับ
แต่แค่เอาชนะบัณฑิตในห้องประชุมนี่ยังไม่พอนะคะ ต้องเอาชนะใจคนสำคัญที่สุดที่กุมอำนาจตัดสินใจทางทหารจริง ๆ ก็คือแม่ทัพใหญ่จิวยี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จิวยี่นี่คือตัวตัดสินเลยว่าจะรบหรือไม่รบ ซึ่งขงเบ้งก็รู้ดีว่าจิวยี่เนี่ยเป็นคนฉลาด มีฝีมือ แล้วก็มีอัตราสูงด้วย จะใช้เหตุผลแบบเดิมๆอาจจะไม่ได้ผล
แล้วขงเบ้งทำยังไงคะ เปลี่ยนกลยุทธ์เหรอ
เปลี่ยนครับ คราวนี้ใช้จิตวิทยาเข้าช่วยเลย แกล้งทำเป็นเสนอทางออกง่ายๆให้จิวยี่ บอกว่าจริงๆมีวิธีไม่ต้องรบนะ ก็แค่ส่งสาวงามสองคนไปให้โจโฉก็สิ้นเรื่องแล้ว คือพี่น้องสกุลเกี้ยวที่ว่ากันว่างามที่สุดในแผ่นดินตอนนั้น
เหมือนจะแนะนำดีนะคะ แต่มีอะไรแฝงหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับ หลังจากเสนอเสร็จ ขงเบ้งก็ทำทีเป็นบังเอิญนึกบทกวีบทหนึ่งขึ้นมาได้ คือบทเพลงแท่นนกยูงทองแดง ที่โจสิทธิ์ลูกชายโจโฉแต่งไว้ แล้วก็ ท่องให้จิวยี่ฟัง แต่จงใจบิดเบือนความหมายนิดหน่อย ให้มันฟังดูเหมือนว่าโจโฉสร้างแท่นนี้ขึ้นมา แล้วก็อยากจะยกทัพลงใต้เนี่ยก็เพื่อจะมาชิงตัวพี่น้องสกุลเกี้ยวสองคนนี้ไปเป็นนางบำเรอของตัวเอง
แล้วมันไปกระทบจิวยี่ยังไงคะ
จุดนี้แหละครับคือกับดักสุดร้ายกาจของขงเบ้ง เพราะว่าหนึ่งในสองพี่น้องสกุลเกี้ยวที่ว่าสวยนักสวยหนาน่ะคือเสี่ยวเกี้ยว ซึ่งเป็นภรรยาของจิวยี่เอง
โอ้โห อย่างนี้ก็เหมือนไปหยามกันซึ่งซึ่งหน้าเลยสิคะ
ใช่เลยครับ พอจิวยี่ได้ยินแบบนั้น จากเรื่องการเมืองการทหาร มันกลายเป็นเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรีส่วนตัวที่ถูกโจโฉในความเข้าใจที่ขงเบ้งสร้างขึ้น ยามหยันอย่างรุนแรง จิวยี่นี่คือโกรธจัดเลือดขึ้นหน้าเลย ประกาศทันทีว่าจะขอสู้ตายกับโจโฉไม่ยอมเด็ดขาด
เป็นการใช้จิตวิทยาที่แบบเหนือชั้นมากๆเลยค่ะ คือวิเคราะห์นิสัยคู่สนทนาแล้วเลือกวิธีที่ได้ผลที่สุดเลยจริงๆ เอาชนะบัณฑิตด้วยเหตุผล แต่ปลุกใจแม่ทัพด้วยอารมณ์และความรู้สึกส่วนตัว
ใช่ครับทำให้พันธมิตรระหว่างซุนกวงกับเล่าปี่ก่อตัวขึ้นได้สำเร็จ แต่ก่อนนั้นแหละครับ ความสำเร็จนี้มันก็มีเงื่อนไข เพราะจิวยี่เองก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าขงเบ้งนี่มันฉลาดเกินไป เริ่มอิจฉาแล้วก็มองเป็นคู่แข่ง เป็นเสี้ยนหนามที่ต้องกำจัดในอนาคต
ซึ่งก็นำไปสู่การ เชื่อเฉือนประลองปัญญากันอีกหลายครั้งก่อนจะถึงศึกผาแดงจริงๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม มีกลศึกซ้อนกลกันไปมาเลย
เริ่มจากอันแรกเลยที่จิวยี่หาเรื่องแกล้งขงเบ้ง คือเรือฟางยืมลูกธนู
ใช่ครับ จิวยี่อั้นเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้เลย บอกให้ขงเบ้งหาลูกธนูมาให้ได้100,000 ดอกภายใน 10 วัน หวังจะหาเรื่องลงโทษถ้าทำไม่ได้ แต่ขงเบ้งก็กลับบอกว่าสบายมาก ขอแค่3 วันพอ
3 วัน แล้วเขาทำยังไงคะ
พอถึงคืนวันที่ 3 ซึ่งเป็นคืนที่หมอกลงจัดมาก ขงเบ้งก็นำเรือเปล่าๆประมาณ 20 ลำ ที่มีหุ่นฟางปักอยู่เต็มลำเรือล่องเข้าไปใกล้ค่ายทหารเรือของโจโฉ แล้วก็สั่งให้ทหารบนเรือตีกลองร้องโห่เสียงดังๆ ทำเหมือนเป็นทัพใหญ่จะมาบุก
หลอกโจโฉอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ โจโฉเห็นหมอกลงจัด มองอะไรไม่ชัดเจน ได้ยินแต่เสียงดังโหวกเวก ก็ระแวง ไม่กล้าส่งทัพเรือออกมาสู้ แต่กลัวว่าถ้าข้าศึกบุกมาประชิดตัวจะแย่ เลยสั่งให้ทหารระดมยิงธนูใส่เรือเหล่านั้นแทน
โอ้โห เท่ากับว่าโจโฉยิงธนูให้ขงเบ้งฟรีๆเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ลูกธนูปักเต็มหุ่นฟางเลย พอได้จำนวนพอสมควรแล้ว ขงเบ้งก็สั่งให้เรือถอยกลับ ก่อนกลับยังตะโกนขอบคุณโจโฉอีกต่างหาก ถึงให้จิวยี่ที่มาดูผลอยู่ริมฝั่งถึงกับทึ่ง อึ้งไปเลยครับ ในความสามารถของขงเบ้ง
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ได้ทั้งลูกธนู ได้ทั้งทำให้จิวยี่รู้ว่าประมาทไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม แต่นี่ยังไม่หมดนะครับ ยังมีแผนซ้อนแผนที่ต้องทำควบคู่กันไปอีก เพื่อให้การเผาทัพเรือของโจโฉสำเร็จ
มีอะไรอีกคะ
ต้องมีคนจุดไฟ และต้องทำให้เรือไฟเข้าใกล้ทัพโจโฉได้ โดยที่เขาไม่สงสัย เลยต้องมีอุบายเจ็บกาย หรือคูโยจี้
ขู่โรจี้
ครับ
ใครเป็นคนทำคะอุบายนี้
วีซิงาน หรือหองกายครับ เป็นขุนพลอาวุโสที่จงรักภักดีต่อตระกูลซุนมาก เขารับอาสาทำแผนนี้เอง คือแกล้งทำเป็นโต้เถียง ดูหมิ่นจิวยี่อย่างรุนแรงในที่ประชุมขุนพลเลย
ต่อหน้าคนเยอะ ๆ เลยเหรอคะ
ใช่ครับ จิวยี่ก็แกล้งทำเป็นโกรธจัด สั่งลงโทษโบยอุ๋ยซิงอานอย่างหนักเลย เลือดตกยางออกจริง ๆ ให้ทุกคนเห็น
โอ้โห เล่นจริงเจ็บจริงเลยนะคะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นอุยซิงอานก็แอบส่งสารลับไปหาโจโฉ อ้างว่าทนการดูถูกของจิวยี่ไม่ไหวแล้ว ขอแปรพักไปเข้ากับโจโฉ ซึ่งสายลับที่โจโฉส่งมาสืบข่าวในง่อกก ก็รายงานยืนยันว่าอุยซิงอานโดนโบยจริง โดนดูหมิ่นจริง โจโฉก็เลยเริ่มจะเชื่อใจ
เป็นแผนที่ซับซ้อนมากค่ะ แล้วยังมีอะไรอีกไหมคะ
ยังมีอีกตัวละครสำคัญครับ คือบังทอง หรือหงเดรุน พังทอง อีกหนึ่งยอดกุนซือแห่งยุค
อ๋อ คนนี้ก็เก่งพอๆกับขงเบ้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เก่งกันคนละแบบ บังทองก็แกล้งทำเป็นหนีจากจิวยี่ไปสวามิภักดิ์กับโจโฉเหมือนกัน พอไปถึงค่ายโจโฉก็เห็นว่าทหารทางเหนือส่วนใหญ่ไม่คุ้นเคยกับการรบทางเรือ เมาเรือกันเยอะมาก
แล้วบังทองเสนออะไรคะ
บังทองเลยเสนอทางออกให้โจโฉครับ บอกว่าวิธีแก้เมาเรือที่ดีที่สุดคือ ให้เอาโซ่เหล็กเส้นใหญ่ ๆ มาผูกเรือรบทั้งหมดเข้าด้วยกันลำละ 30-50 ลำ ผูกต่อกันเป็นแพขนาดใหญ่ มันจะมั่นคงไม่โคลงเคลงเหมือนเดินอยู่บนพื้นดินเลย ทหารก็จะไม่เมาเรือแล้ว
โจโฉเชื่อเหรอคะ
เชื่อสนิทเลยครับ ดีใจมาก คิดว่าเป็นสุดยอดแผนแก้ปัญหา สั่งให้ทหารทำตามทันที โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า บังทองเพิ่งจะเปลี่ยนกองทัพเรืออันเกรียงไกรของตัวเอง ให้กลายเป็นกับดักไฟขนาดมหึมาที่ไร้ทางหนีไปซะแล้ว
โอ้โห กลอุบายแต่ละอย่างนี่คือเชื่อมโยงกันหมดเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ทำให้เชื่อใจด้วยอุบายเจ็บกายของอุยซี่งาน ไปจนถึงการสร้างเงื่อนไขทางกายภาพที่เอื้อต่อการเผาด้วยแผนลูกโซ่ของเมืองทอง
ใช่ครับ มันคือการประสานงานกันของจิตวิทยา วิศวกรรม แล้วก็การจารกรรมเลย เพื่อปูทางไปสู่ฉากสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือศึกผาแลงนั่นเอง แต่ก่อนจะถึงจุดนั้น มันยังมีอุปสรรคสุดท้ายที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้
อุปสรรคอะไรคะ เตรียมการมาดีขนาดนี้แล้ว
คือ ลมครับ ลมฟ้าอากาศ
ลมเหรอคะ ทำไมคะ
คือแผนทั้งหมดเนี่ยจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดพาเรือไฟของอุยซิงนาถให้แล่นเข้าไปหากองเรือของโจโฉที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ แต่ปัญหาก็คือตอนนั้นมันเป็นฤดูหนาว ซึ่งตามปกติแล้ว ลมมันจะพัดจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปตะวันออกเฉียงใต้ คือพัดสวนทางกับที่ต้องการเลย
อ้าว อย่างนี้แผนก็ล่มน่ะสิคะ
ใช่ครับ จิวยี่นี่ถึงกับเครียดจัดจนล้มป่วยเลย เพราะไม่รู้จะทำยังไง แต่ขงเบ้งก็บอกว่าไม่ต้องห่วง เขาสามารถทำพิธีเรียกลมบุรพาได้
เรียกลมทำได้จริงๆเหรอคะ เหมือนในหนังเลย
ขงเบ้งก็ไปสร้างแท่นบูชาเจ็ดดาว อ้างว่าจะทำพิธีสวดอ้อนวอนต่อสวรรค์ เพื่อขอให้ลมเปลี่ยนทิศ
แล้วเขาทำได้จริงเหรอคะ หรือว่าเป็นแค่กลอุบายอีก
อันนี้เป็นจุดที่ถกเถียงกันเยอะครับ แต่ตามการวิเคราะห์สมัยใหม่แล้วเนี่ย นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าขงเบ้งน่าจะไม่ได้มีเวทมนต์อะไรหรอกครับ แต่เขาเป็นคนที่มีความรู้ด้าน ดาราศาสตร์และอุตุนิยมวิทยาดีเยี่ยม คือเขาสังเกตและคำนวณได้ว่า ในช่วงเวลานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศที่ผิดปกติ คือจะมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาในช่วงสั้น ๆ พอดี
อ๋อ จริง ๆ คือวิทยาศาสตร์ แต่ทำให้ดูเหมือนเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
ใช่ครับ การแสดงออกในรูปของพิธีกรรมเนี่ย มันยิ่งช่วยเสริมสร้างบารมี ความน่าเกรงขาม แล้วก็ความลึกลับให้กับตัวขงเบ้งมากขึ้นไปอีก และผลก็คือ
ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดมาจริง ๆ
ใช่ครับ พัดมาตามที่ขงเบ้งคำนวณไว้เป๊ะเลย พอได้ลมส่งแล้ว กองเรือแปรพักของอุยสีงานที่บรรทุกเชื้อเพลิงมาเต็มลำ ก็รีบแล่นตรงไปยังกองเรือของโจโฉที่ผูกติดกันเป็นแพด้วยโซ่เหล็กทันที
ถึงเวลาเผาแล้วสินะคะ
ครับ พอเข้าใกล้ได้ระยะแล้ว ทหารบนเรือก็จุดไฟ แล้วก็โดดลงเรือเล็กหนีไป ปล่อยให้เรือที่เต็มไปด้วยเชื้อเพลิงพุ่งเข้าชนกองเรือของโจโฉที่ล่ามติดกันอยู่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยิ่งโหมกระพือให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วมากๆครับ
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะ เรือเป็นพันๆลำผูกติดกัน กลายเป็นทะเลเพลิง
ใช่ครับ ทหารของโจโฉที่อยู่บนเรือซึ่งผูกติดกันหนีไปไหนไม่ได้เลย ถูกไฟคลอกตาย หรือไม่ก็กระโดดลงแม่น้ำจมน้ำตายไปเป็นจำนวนมหาศาลเลยครับ ขณะเดียวกัน กองทัพหลักของพันธมิตรซุนเล่าทั้งทางบกและทางน้ำก็เปิดฉากเข้าโจมตีซ้ำเติมทัพโจโฉที่กำลังแตกพ่ายโกลาหลอย่างหนัก
โจโฉทำยังไงคะทีนี้
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับพ่ายแพ้ยับเยิน เสียหายหนักที่สุดในชีวิตเลย สั่งถอยทัพอย่างเดียว เผาเรือรบที่เหลืออยู่ทิ้งเพื่อไม่ให้ข้าศึกตามมาได้ แล้วก็หนีกลับขึ้นเหนือไปทางเส้นทางหัวหยง ซึ่งเป็นทางที่ทุรกันดารมาก เต็มไปด้วยโคลนเลน ทหารก็ยังต้องเจอกับโรคระบาด ความอดอยาก แล้วก็การไล่ตามตีของทัพพันธมิตรอีก
เรียกว่าเป็นการถอยทัพที่น่าอัปยศที่สุดของโจโฉเลยนะคะ
ผู้ไม่เคยแพ้ของโจโฉจึงหมดสิ้น แล้วก็ดับความฝันที่จะรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของเขาลงไปอย่างรวดเร็วเลย
สรุปได้ว่าชัยชนะทางกายภาพที่ผาแดง มันเป็นผลมาจากชัยชนะทางปัญญา ทางจิตวิทยา แล้วก็การวางแผนที่เหนือชั้นมากๆ ที่ฝ่ายพันธมิตรทำสำเร็จมาก่อนหน้านั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ การเรียกลมของขงเบ้ง มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ปิดท้ายที่บอกว่า สงครามครั้งเนี้ยมันตัดสินกันด้วยสมองจริง ๆ ไม่ใช่แค่กำลังทหารอย่างเดียว
แล้วผลกระทบหลังศึกผาแดงล่ะคะ มันส่งผลต่อภาพรวมของสามก๊กยังไงบ้าง
ผลกระทบใหญ่หลวงเลยครับ อย่างแรกคือมันหยุดการขยายอำนาจของโจโฉลงได้อย่างเด็ดขาดทำให้การแบ่งแยกแผ่นดินจีนออกเป็น 3 ขั้วอำนาจ คือวุยของโจโฉ จกของเล่าปี่ และง่อของซุนกวนเนี่ย กลายเป็นความจริงที่มั่นคงขึ้นมาเลย
แล้วสำหรับเล่าปี่ล่ะคะ
สำหรับเล่าปี่นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดครับ จากขุนศึกพเนจรไม่มีแผ่นดินอยู่ เขาก็ได้ฐานที่มั่นที่สำคัญมากๆ คือเมืองเกงจิ๋ว ทำให้กลายเป็นผู้เล่นหลักบนกระดานสามก๊กอย่างเต็มตัวเสียที
แต่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ครั้งเนี้ยมันกลับนำมาซึ่งความขัดแย้งครั้งใหม่แทบจะทันทีเลยใช่ไหมคะ ระหว่างพันธมิตรด้วยกันเอง
ใช่เลยครับ พอศัตรูร่วมอย่างโจโฉพ่ายแพ้ไปแล้ว พันธมิตรซุนเล่าก็เริ่มมีรอยร้าวทันที โดยเฉพาะเรื่องเมืองเกงจิ๋ว
ทำไมเกงจิ๋วถึงเป็นปัญหาคะ
เพราะจิวยี่และฝ่ายง่อกกมองว่า ในศึกผาแดงเนี่ยง่อกกเป็นกำลังหลักในการรบ ชัยชนะที่ได้มา โดยเฉพาะเมืองเกงจิ๋วก็ควรจะเป็นของง่อกก แต่ขงเบ้งกลับใช้กลยุทธ์ชิงเมืองสำคัญสำคัญในเกงจิ๋วส่วนใหญ่ไปให้เล่าปี่ครอบครองก่อน โดยอ้างว่า
ขอยืมชั่วคราวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ้างว่าขอยืมไปตั้งตัวก่อน เดี๋ยวพอได้เสฉวนแล้วจะคืนให้ ซึ่งการยืมนี่แหละครับ ที่มันไม่เคยมีการคืนจริง
นี่เองสินะคะ ที่สร้างความขมขื่นให้กับจิวยี่มากๆ จึงเป็นที่มาของคำพูดสุดท้ายก่อนตายอันโด่งดังของเขา
ๆ ใช่ครับ ก่อนที่จิวยี่จะสิ้นใจ หลังจากที่โดนขงเบ้งชิงไหวชิงพริบเรื่องเกงจิ๋วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เขาก็รำพันออกมาว่า สวรรค์ได้ส่งข้าจิวยี่มาเกิดแล้ว เหตุไฉนถึงยังต้องส่งขงเบ้งมาเกิดด้วย
ฮีเซิงยี่หัวเซิงเลี่ยง
ฟังดูเศร้ามากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ความอิจฉาธรรมดา
ครับ มันเป็นเหมือนโศกนาฏกรรมของยอดคนคนหนึ่งเลยนะ จิวยี่เนี่ยทั้งเก่ง รูปงาม เป็นผู้ชนะศึกครั้งยิ่งใหญ่ที่ผาแดง แต่โชคชะตากลับกำหนดให้เขาต้องมาอยู่ในยุคเดียวกับอัจฉริยะอย่างขงเบ้ง ทำให้ความสามารถของตัวเองถูกรัศมีของอีกคนบดบังจนหมดสิ้น กลายเป็นแค่ดาวสว่างอันดับสองไป
จากพันธมิตรที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน กลายมาเป็นคู่แค้นกันซะแล้ว สงครามกับโจโฉอาจจะจบลงไปยกหนึ่ง แต่ดูเหมือนสงครามชิงความเป็นใหญ่ในแดนใต้ โดยเฉพาะการแย่งชิงเกงจิ๋วระหว่างเล่าปี่กับซุนกวน เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองนะคะ นั่นคือคำถามสำคัญที่ทิ้งไว้เลยครับ เมื่อสมดุลสามขั้วอำนาจได้ก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนแล้ว และโมเกงจิ๋วกลายเป็นชนวนความขัดแย้งครั้งใหม่ ใครจะเป็นผู้กุมชะตาที่แท้จริงในดินแดนทางใต้ การต่อสู้ระหว่างมังกร ซึ่งก็คือขงเบ้งกับเล่าปี่ กับขั้วอำนาจอื่น โดยเฉพาะง่อก๊กของซุนกวน และก็อาจจะรวมถึงหงดรุณอย่างบังทอง ที่ภายหลังก็จะไปอยู่กับเล่าปี่อีกคน เรื่องราวหลังจากนี้มันจะเข้มข้น ซับซ้อน และเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าเดิมแน่นอนครับ ซึ่งเราคงต้องมาติดตามกันต่อในตอนหน้า